พี่เด่นมาพร้อมกับเรื่องที่ได้รับฟังมาจากน้องที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยไปเที่ยวเกาะเกาะหนึ่งก็แล้วกันครับแล้วก็เจอเรื่องหลอนๆเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมาครับมาพร้อมกับเรื่องมาการเร็ตมาติดตามฟังเรื่องนี้กันสายเป็นสายที่3จากสายของพี่เด่นกันเลยครับสวัสดีครับพี่เด่น
สวัสดีครับท่าน รัสเซีย
แต่พักหลังนี่เราเล่นกลับมาเล่นยูริ
เอาได้อยู่เลยครับโอเค
นะฮะสวัสดีปีใหม่นะพี่เด่น
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่พี่แจ็คแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผมและนี่โทรมาจากแถวไหนครับเนี่ย
โทรมาจากบ้านครับ
อ๋อโทรมาจากบ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
ปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนใช่ไหมพี่
ไม่ได้ไปไหนครับปีใหม่ก็หยุดพักผ่อนครับ
พักผ่อน
ใช่ครับหยุดพักผ่อน
เฝ้ากรุงเทพ
เล่นกิจกรรมกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับน้อง
อ๋อ ครับผมได้รับข่าวมาว่าเอ้ยจริงๆแล้วพี่เด่นเนี่ยต้องมาเป็นสายที่7แต่ด้วยอายุอานาม
ๆครับ ใช่ครับ <laughs>
<laughs> กลัวนอนดึกไม่ได้ไงก็เลย
ใช่
ขอเป็นสายที่3แทนนะ
ได้ครับขอแทรกคิวไม่เชิงแทรกคิวเราก็ขอทีมงานเขาพอดีว่ามีการสับเปลี่ยน
ครับ
นะครับสับเปลี่ยนผู้เล่ากันนิดหนึ่ง
นะครับเราก็ให้ เขาเรียกว่าให้สิทธิพิเศษนะครับเด็กสตรีมีครรภ์และคนชราก่อน
<laughs>
<laughs> หยอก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 พี่เด่นนะครับพี่เด่นครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้เรื่องที่น้องคนนี้เขาไปเที่ยวเกาะเกาะหนึ่งแล้วก็ไปเจอเรื่องนี้มาเรื่องของมาการเร็ต
ครับผม ครับผม
เป็นยังไงครับเรื่องนี้
ต้องขออนุญาตย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วนะครับ
ครับ
พอดีน้องคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นน้องสาวคนสนิทคนหนึ่งเลย
อืม
นะครับแล้วก็ไปเจอเรื่องราวเนี่ยแล้วก็มาถ่ายทอดให้ฟัง
ครับ
ซึ่งเมื่อถ่ายทอดเรื่องเมื่อช่วง หัวค่ำที่ผ่านมานี่เอง
อืมอืม
นะครับก็เลยหยิบยกมาเล่าให้พวกเราฟังกันละกันครับ
ครับ ครับ
ก็คือเรื่องราวเนี่ยมันเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ น้องผู้หญิงคนนี้ เขาก็ไปกับกลุ่มคณะเพื่อนที่ทำงาน
ครับ
นะครับไปรีสอร์ทแห่งหนึ่ง บนเกาะแห่งหนึ่งในภาคตะวันออก
อืม
นะครับก็เป็นกิจกรรมปาร์ตี้ นะครับแล้วก็เหมือนเปิดตัวรีสอร์ทที่นี่ไปด้วย
อืม ครับ
นะครับก็เลยไปที่รีสอร์ทกันแล้วก็มีกิจกรรมปาร์ตี้กันเป็นปกตินะครับ
อ่า
ก็สังสรรค์นะครับร่วมสังสรรค์กันแล้วก็ทานอาหารด้วยกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
จน คล้อยดึกก็ประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มโดยประมาณ
อืม
นะครับ ต่างคนก็ต่างแยกย้าย
อืม
ไปยังห้องพักของตัวเองนะครับ
ครับ
ต้องเล่าก่อนว่าตัวรีสอร์ทเนี่ยนะครับ จะเป็นรีสอร์ทที่อยู่ติดเชิงเขา เพราะฉะนั้นตัวรีสอร์ทก็จะไล่ ระดับนะครับไล่ระดับเนี่ยขึ้นไปเป็นชั้นๆไป
อืม
นะครับ น้องผู้หญิงเนี่ยเขาก็พักอยู่ระดับสูงสุดก็คือระดับ 3ถ้าเราหันหน้าเข้ารีสอร์ทเนี่ยนะครับ
ครับ
ตัวชั้น3เนี่ยก็จะเห็นเป็นวิวทะเลเลย
ครับ
นะครับและอยู่สุดปลายทางทางด้านขวา
อืม
ซึ่งจะ ห่างออกจาก ห้องอื่นๆพอสมควร
ครับ
เรียกว่าเป็นห้องสุดท้ายเลยแล้วกันครับปลายสุดของรีสอร์ทเลยนะครับ
อืม
เป็นห้องสุดท้ายปลายสุดของรีสอร์ท ก็ด้วยความที่มีการดื่มกันด้วยนะครับก็เหมือนจะง่วงละ ก็นอนต่างคนก็ต่างนอนพอดีน้องเขานอน กับแฟนตอนนี้เขาไปกับแฟนนะครับเขาก็นอนกัน2คนนะครับ
อืม
นอนเป็นเตียงแต่ว่าด้วยความที่เหนื่อยล้าทั้งคู่นอนแล้วหันหลังชนกันนะครับก็คือหันหลังแล้วเว้นระยะไว้นิดนึง
อืม
นะครับเพราะว่าต้องการการพักผ่อนก็คือต่างคนต่างนอน
ครับ
ตัวห้องเนี่ยตัวเตียงที่น้องนอนเนี่ยนะครับ บริเวณโดยรอบของเตียงเนี่ย ตามรีสอร์ทที่พักหรือที่ไหนๆก็ตามแต่มันจะมีช่องว่าง
อืม
ที่เตียงไม่ได้ไปติดผนัง
ครับ
ทั้งสองด้านไม่ออกใช่ไหมครับ
อืม
ก็ระหว่างที่นอนอยู่ น้องผู้ชายเนี่ย ก็เหมือนมีเสียงออกมาจากตัวน้องผู้ชายนะครับเสียงอื้ออื้ออื้อ
อา
เสียงเหมือน พยายามจะดิ้นหรือจะพูดอะไรแต่เหมือนพูดไม่ได้
อา
เหมือนกับอื้อดึงอยู่ในคอนะครับในลำคอ
ครับ
น้องผู้หญิงเนี่ยรู้สึกตัวแล้ว ว่าเหมือนได้ยินเสียงเนี่ยนะครับ แต่ก็มีความรู้สึกเหมือนจะขยับตัวไม่ได้เหมือนกัน
อา
นะครับต่างคนก็ต่างเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ ทำให้รู้สึกว่ามันอึดอัด
ครับ
นะครับ สักพักหนึ่งน้องผู้หญิงก็เหมือนกับอยู่ในภวังค์อะไรสักอย่างเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นกันแล้วกัน
อืม
นะครับแต่ระหว่างนั้นเนี่ย ก็ลืมตาขึ้นมา เพื่อจะดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่มันทำให้ ตัวห้องพักเนี่ยมันรู้สึกอึดอัดในระหว่างที่นอนหลับอยู่เนี่ยนะครับ
อา อา
ทันทีที่ลืมตามาครับพี่แจ๊คปรากฏว่าเจอกับ หญิงสาวสองคน
อา
ยืนอยู่บริเวณช่องว่างข้างเตียงเนี่ยนะครับ
อา
แต่เป็นหญิงสาวชาวต่างชาติ
ครับ
หนึ่งคนเนี่ยเป็นหญิงสาวผิวขาวอีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นหญิงสาวผิวดำ
อืม ครับ
หญิงสาวผิวขาวเนี่ยก็จะถัก ผมเปียเนี่ย เหมือนติดหนังศีรษะ
อืม
เป็นสไตล์เหมือนคล้ายๆคนถักผมติดหนังศีรษะนะครับ
ครับ
ก็คือน้องเขาที่เห็นภาพชัดเจนเลยว่าอันนี้นี่คือชาวต่างชาติสองคน
อืม
ซึ่งกำลังยืนคุยกัน
ครับ
ในห้องของน้องที่กำลังนอนอยู่เนี่ยนะครับ และสายตาเขาเนี่ยก็หันมาเห็นนะครับ
อืม
เห็นสบตากันกับตัวน้องผู้หญิงเนี่ย
ครับ
แต่ในภาวะนั้นเนี่ยน้องเขาเล่าให้ฟังว่ามันเหมือนภวังค์
อา
ซึ่งจะเหมือนฝันหรือไม่ฝัน เหมือนจริงหรือไม่จริงแต่ต้องบอกก่อนว่าน้องไม่ได้เมาขนาดนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ทำให้เห็นว่าไอ้มัน คนเนี่ยยืนคุยกันแต่ว่าน้องนี่ก็ยังมองตากันมองตากับผู้หญิงคนนั้นนะครับ
อา
จน มันเหมือนพยายามจะลุกขึ้นพยายามจะสะกิด แฟนที่นอนอยู่ข้างๆพยายามจะคว้ามือไปให้ถึงแฟนที่อยู่ข้างๆนะครับ
ครับ อืม
แต่มันเหมือนขยับตัวไม่ได้
ครับ
ทุกอย่างดูอึดอัดไปหมด
อา
คนก็มาอยู่ในห้องตัวเองตัวเองก็ขยับตัวไม่ได้
ครับ
จนพอความพยายามของน้องเขาเนี่ยเป็นผลสำเร็จก็คือคว้ามือของแฟนเขาได้
อืม
นะครับแฟนเขาก็มือกำมือน้องเขาแน่นเลย
ครับ
หลังจากนั้นมันเหมือนหลุดจากภวังค์
อืม
คือทั้งคู่หันมาคุยกัน
ครับ
ผู้ชายเนี่ยก็บอกกับแฟนบอกกับน้องผู้หญิงเนี่ยว่า รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม
อืม
แต่ยังไม่พูดอะไรนะ เดี๋ยวไว้รอเช้าก่อนค่อยว่ากัน
อืม
จนความรู้สึกนั้นมันทำให้เหมือนกับว่า มันกลับไปตกอยู่ในภวังค์อีกครั้งหนึ่งเหมือนเขาอยู่ๆเขาเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ
ครับ
จนมารู้สึกตัวอีกทีเนี่ย แบบขยับตัวได้เนี่ยประมาณตีสี่ตีห้า
อืม
ขยับตัวได้ในที่นี้เหมือนถึงว่าทุกอย่างมันเหมือนเป็นปกติ
ครับ
ความอึดอัดมันหายไป แต่ทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจว่า จะวิ่งออกจากห้อง
อืม
ออกไปหาคนมาช่วยหรือออกไปอยู่ที่อื่นหรือยังไงเนี่ยเพื่อให้หลุดจากตรงนี้ไปนะครับ
ครับ
แต่ครั้นี้ต้องย้อนกลับไปอีกนิดนึงคือ ระหว่างที่ตอนที่น้องเขาตกอยู่ภวังค์เนี่ย
ครับ
เสียงหนึ่งที่เขาได้ยินเนี่ย เขาได้ยินว่าฉันชื่อมาร์กาเร็ต
อืม
คือเหมือนผู้หญิง ผิวขาวที่ถักผมเนี่ยบอกชื่อกับน้องผู้หญิงคนนี้
ครับ
นะครับหลังจากนั้นประมาณสักตีสี่ตีห้าอย่างที่ว่าเนี่ย คือ กำลังจะวิ่งออกไปจากห้องเนี่ยแต่ในใจก็คิดว่าถ้าเราออกไปตอนตีสี่ตีห้าเนี่ย
อืม ครับ
มันจะไม่เจอใครเลยนะ
อืม
มันจะยิ่งน่ากลัวกว่าเก่า
ครับ
เพราะว่าห้องน้องเขาอยู่สุดทางนึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็รอจนได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง นะครับเดินมาบริเวณด้านหน้าห้อง คือบริเวณด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือน กึ่งไม้กึ่งปูนเพราะฉะนั้นเวลาเดินมันจะได้ยินเสียง
ครับ
นะครับเขาได้ยินเสียงเนี่ยเดินจนมาถึงใกล้ถึงหน้าห้องแล้ว จนความรู้สึกเนี่ยคิดไว้ว่าน่าจะเป็นแม่บ้าน
อืม
ที่มาทำความสะอาดห้อง
ครับ
ทั้งคู่ได้ตัดสินใจกุมมือกันแล้วก็สลัดผ้าห่มเนี่ยออกแล้วก็ วิ่งออกไปเลยครับ
อืมอืม
วิ่งออกไปจนสิ่งที่เขาเจอก็คือแม่บ้านจริงๆทั้งคู่ก็โอเคอะละเราคืนนี้เราโอเคแล้วเราน่าจะรอดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งรอคนอื่นๆก็ไปนั่งรอคนอื่นๆจนเช้ามานะครับ
ครับ
ระหว่างที่นั่งรอคนอื่นก็พบเจอคนอื่นเนี่ยก็เล่าเรื่องเนี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ย ว่าเจอเนี่ยเรื่องราวอย่างเงี้ยนะครับที่เกิดขึ้นผ่านมาเนี่ย
ครับ
แล้วได้ยินเสียงคน บอกชื่อตัวเองว่าชื่อมาร์กาเร็ตเนี่ย
อืม
แต่ในขณะนั้นเนี่ย แฟนเขาเนี่ยก็เล่าในสิ่งที่เกิดขึ้นครับเขาให้ฟังกัน
ครับ
ว่าสิ่งที่เขาพยายาม พยายามจะหลุดจากภวังค์เนี่ย
อืม
ระหว่างนั้นเขาเจอคือ เป็นเหมือนอยู่ๆเขานอนหลับอยู่แล้วมีเสียงนึงเข้ามาแทรก ในโซนประสาทเขาเป็นเสียงเหมือนบทสวดภาษาเขมร
เอ้ยครับ
จึงทำให้เขาตกอยู่ในภวังค์
อืม
หลังจากนั้นคือเขาขยับตัวไม่ได้เลยหลังจากได้ยินเสียงสวดนั้นนะครับ
ครับ
เขาขยับตัวไม่ได้เลยจนน้องเขาไปคว้ามือ ทั้งหมดก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างให้แก่การฟังนะครับว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เล่าให้กับทุกคนที่ไปด้วยกันเนี่ย
ครับ
ฟัง
ครับ
นะครับ จนทุกคนเนี่ยตัดสินใจว่าเอายังไงก็ต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้
ครับ
นะครับระหว่างที่จะเดินไปถาม reception ก็ปรากฏว่าเป็นเจ้าของเนี่ยของตัวรีสอร์ทเนี่ย
อืม
เขาก็เดินเข้ามาพอดี
ครับ
ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจ เล่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นให้กับเจ้าของรีสอร์ท เจ้าของรีสอร์ทบอกเดี๋ยวนะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้คนหน้าตาอย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
แล้วก็ชื่อมาร์กาเร็ตใช่ไหม
อืม
ทั้งคู่บอกใช่ คือเจ้าของรีสอร์ทบอกว่า ก็มีคนเจอ
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ไม่ใช่เจอในห้องเดียวกันกับที่ทางสองคนนั้นพัก
อืม
ก็ปรากฏว่าเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้น มาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ซ้ำห้อง แล้วเกิดขึ้นที่ไหนก็ไม่รู้ด้วยแต่เกิดขึ้นภายในรีสอร์ท
อาๆครับ
หลังนี้
อืม
เรื่องราวก็มีประมาณเท่านี้ครับ
เออ แสดงว่าคนชื่อมาร์กาเร็ตคนเนี้ย ก็คือเป็น ใครสักคนหนึ่ง ที่วนเวียนอยู่ในรีสอร์ทเนี้ย เหมือนกับว่าไปได้ทุกห้องเลยป่ะฮะ
ครับ ไปได้ทุกห้องเลยครับ
ไปได้ทุกที่ถูกไหมแต่ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่ามาร์กาเร็ตเนี่ยเป็นใคร
ใช่ ไม่มีข้อมูลใดเพิ่มเติมมาเพราะรีสอร์ทหลังนี้เมื่อ10
เออ
ปีก่อนที่แล้วเนี่ยเป็นรีสอร์ทเปิดใหม่
เออ เออ อืม
และก็ไม่มีผู้เสียชีวิตในรีสอร์ท
คือมันน่าตกใจอยู่อย่างหนึ่งคือที่เจ้าของรีสอร์ทได้รับสารมาจากน้องกลุ่มนี้ว่าเฮ้ย พี่คะหนูมาพักที่เนี่ยหนูเจออย่างนี้อย่างนี้หนูเจออ่ะเรียกว่าเป็นวิญญาณชื่อมาร์กาเร็ตก็แล้วกันเจ้าของรีสอร์ทบอกเฮ้ย
ครับ
ก่อนหน้านี้มีลูกค้าคนอื่นๆเคยเข้ามาพักแล้วก็เจอเหมือนกันชื่อเดียวกันแต่ที่เนี่ยรีสอร์ทพี่อ่ะพี่กล้ายืนยันว่าเป็นรีสอร์ทที่สร้างขึ้นมาใหม่ไม่มี
ใช่ ใช่
ผู้หญิงต่างชาติผมเรียกว่าเป็นต่างชาติกันแล้วกันชื่อมาร์กาเร็ตมาตายที่นี่นะไม่มีนะ
ต่างชาติเลยครับ ครับ ใช่
เอาแล้วมาจากไหนก็ไม่รู้ไง
เพราะใน ใช่เพราะในเสียงที่น้องผู้หญิงได้ยินเนี่ยก็เป็นเสียงแบบพูดภาษาอังกฤษเลย
เออ อืม
คือพูดในความภาษาอังกฤษนะครับก็บอกว่าฉันเนี่ยชื่อมาร์กาเร็ตนะ
เออ เออ
ประมาณนั้นเลยนะครับ
ฮะ มันก็ต้องเป็นปริศนาแล้วว่าเธอคนเนี้ยเป็นใครเกี่ยวข้องอะไรกับสถานที่ตรงนี้
ใช่ ถูกต้อง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แถมยัง ถ้าพูดถึงวิญญาณก็มีวิญญาณถึงสองตนด้วยกัน
อืม
นะฮะ
ผมว่านะอาจจะเป็น ไม่รู้ดิที่เก่าแก่ อาจจะอยู่ตรงนี้ก่อนที่รีสอร์ทนี้จะสร้างก็ไม่รู้อ้าวสัญญาณหลุด อ่ะต่อไปที่สายพี่เด่นอีกทีหนึ่ง อาจจะเป็น คนที่เคยเสียชีวิตตรงนี้ก่อนที่รีสอร์ทนี้จะสร้าง ก็เป็นได้นะคุณผู้ชมผู้ฟังเพราะว่าอย่างที่ตามเรื่องเล่านะครับคือเจ้าของรีสอร์ทเขาก็ยืนยันว่ามันไม่เคยมีเคส คนที่ชื่อมาร์กาเร็ต อาจจะเป็นแขกเป็นอะไรที่มาพักที่นี่เนี่ย มาเสียชีวิตที่นี่มันไม่มีเคสนี้ ถูกไหมพี่เด่น
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
เป็นไปได้ไหม
อืม
ที่ผมวิเคราะห์เล่นๆว่าเฮ้ยอาจจะเสียที่นี่แหละแต่ก่อนที่รีสอร์ทนี้จะสร้าง
เป็นไปได้นะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเสียชีวิตเพราะด้วยความที่ที่เที่ยวเนี่ยนะครับตัวเกาะที่ว่าเนี่ย
อืม ครับ
ก็เป็นสถานเที่ยวมาเกินกว่า10 ปีแล้ว
อืม
นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเสียชีวิตตรงนี้ก่อนที่รีสอร์ทจะมาตั้งก็ได้
อืม ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
ตัวรีสอร์ทเนี่ยมีตั้งศาลไว้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นศาล เขาเรียกว่าศาลเพียงตาแต่เป็นศาลพระภูมินี่แหละ
ครับ อ่า
ครับก็จะเห็นโดดเด่นเลยหน้ารีสอร์ทก็เห็นตัวศาลพระภูมิเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว
อืม ครับ โอ้นะครับรีสอร์ทนี้ผ่านมา10 ปียังเปิดอยู่
ยังเปิดอยู่ครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10
อืม
ปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่ารีสอร์ทเนี่ย เป็นอันดับเรียกว่าไม่หนึ่งก็สองของเกาะนี่เลย
อ๋อ
ในเรื่องของความสวยงามแล้วก็ ตัวดาวของตัวโรงแรมนะครับเรียกว่า 5 ดาวได้เลย
อืม อันเนี้ยเห็นไหมผมบอกแล้วมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรตรงนั้นแหละ สักอย่างหนึ่ง
ใช่
นะครับ
ใช่ครับ
ได้ฮะพี่เด่นนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ไปได้ยินได้ฟังมาจากน้องคนหนึ่งนะพี่เด่นนะ
ใช่ครับ ใช่ฮะจากน้องสาวที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะครับเป็นน้องที่ใจดีมาก
โอเค โอ้ โอ้ยขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันด้วยนะครับพี่เด่น
ครับขอบคุณมากครับแล้วก็
นะฮะ ครับ
ยังไงก็ ฝากผมยังไม่ได้มีโอกาสไปทานกาแฟร้านพี่แจ็คสักทีเลยนะครับ
หรอว่างๆแวะมาพี่
ใช่ครับ ฝากสั่งมาให้หน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวให้วี่ไปส่งให้แต่ค่าส่งมันแพงนะ
ค่าส่งแพงใช่ไหมครับ
ครับผม กาแฟแก้วละ70-80 บาทวี่มันคิดค่าส่ง200นะพี่นะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าปกติผมก็ จ่ายค่ากาแฟประมาณ700
นะครับโอเคพี่เด่นก็ในปีใหม่นี้ขอให้พี่เด่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับผม
นะครับมีความสุขมากๆนะครับพี่
เช่นกันครับคำอวยพรใดที่พี่แจ็คและก็ทีมงานเนี่ยมีให้ต่อกันก็ขอให้คูณเป็นร้อยพันเท่าพันทวีนะครับกลับไปสู่ทุกๆคนด้วยนะครับ
ได้ครับพี่เด่นดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็ไปฝึกฝีมือยูริมาเยอะๆนะพี่นะ
<laughs> ขิงนะครับขิง
ครับผม โอเคพี่เด่นขอบคุณนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ